ชะตากรรมถูกกำหนดไว้แล้ว
กำลังวางแผนทำเรื่องสนุกสนุกอยู่สินะ เหล่าผู้ชี้ทางแห่งธรรมชาติเอ๋ย ถึงเวลาแล้ว ในไม่ช้าจะถึงเวลาหนึ่งพันปี ที่จะแผ่รากชั้นยอดไปยังที่ที่ลึกที่สุด แผ่ออกไป
สายลม เจ้าสัญญากับข้าที มาร่วมมือกับข้าปกป้องโลกใบนี้กัน
จะอยู่ด้วยกันกับต้นไม้พันปี ไปอีกพันปี ระล้างให้สิ้น
ทั้งหมดมารวมใจแล้วก้าวไปด้วยกัน
หัวใจของคุกกี้จะรวมเป็นหนึ่ง
곧 축제가 시작될 예정이에요.
어? 이게 무슨 소리죠? 대체 범인이 누구지?
축제를 시작할 시간이에요.
ฉันดีใจที่ได้แบ่งปันความสุขของตัวเองให้ท่าน
ข้าคอยสูดกลิ่นของลูกท้อ ในยามที่หมดแรงจากการบำเพ็ญตน จงตื่นรู้จะได้มองเห็น อยากเห็นสิ่งที่ข้าบรรลุไหม จงตื่นรู้
ข้าขอประกาศณที่แห่งนี้ว่า เวลาหนึ่งพันปี ที่เหล่าผู้ชี้ทางแห่งธรรมชาติจะมารวมตัวกันในที่เดียวได้มาถึงแล้ว ข้าคุกกี้ต้นไม้พันปี ดวงใจแห่งสี่ฤดูขอประกาศณที่แห่งนี้ในวันนี้ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฤดูที่ห้าจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
สั่นไม่ไหวแล้ว ยังรู้สึกเหมือนทั้งทวีปจะบิดเบี้ยวไปหมดเลยด้วย
เหล่าคุกกี้ตัวน้อยทั้งหลาย จงมุ่งไปข้างหน้าเสียเถิด
พวกเราอาจจะได้เผชิญหน้ากับเรื่องที่เข้าใจได้ยากเมื่อต้องเผชิญหน้ากับโชคชะตาครั้งนี้ เดินไปด้วยใจที่ต้องการจะปกป้องโลกคุกกี้อันล้ำค่าที่พวกเราหวงแหนมาเป็นเวลานาน ให้ทุกใจรวมกันเป็นหนึ่งในวินาทีนี้ แล้วมุ่งหน้าไปด้วยกัน
คุกกี้รัน คิงดอม ขอมอบพรแห่งความเขียวขจีให้กับภาระหน้าที่ของเหล่าคุกกี้